ครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ MacBook นะครับ เวลาต้องการสร้าง folder ใหม่นะครับ ให้เรา select เลือก รูปภาพหรือว่าไฟล์ที่เราต้องการสร้าง folder ใหม่นะครับ ไม่ต้องไปสร้าง folder ใหม่ก่อนก็ได้นะครับ เมื่อเราคลุม รูปภาพหรือว่า folder ต่างๆแล้วนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ที่เมาส์หรือว่า trackpad ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือก folder ใหม่จากรายการที่เลือก แล้วก็จำนวนรายการที่เราเลือกไว้นะครับ นะครับ ระบบก็จะสร้าง folder ใหม่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ สะดวกดีนะครับ จากนั้นเราเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สะดวกดีนะครับ เราเลือกแล้วก็ไปสร้าง folder ให้เรา เราไม่ต้องไปสร้าง folder แล้วก็ลากไปวางเหมือนหลายคนที่คุ้นเคยก่อนหน้านี้นะครับ